สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สำบายดีกันสุขสุขคนพ้อกันยามมื้อแลงพี่น้อง พ้อกันยามมื้อแลง 5 โมง 6 โมงแลงแล้วล่ะ 5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่งพี่น้อง ไปจังไดมาจังไดมื้อนี้เบิดมื้อเบิดเว็นมาตียายบลไปธุระพี่น้อง ออกปะไทย ออกปะไทยแล้วก็ โง่มาไอ เมืองยาง มาเฮ็ดธุระโอ๊ยมันแดดส่องนี่ยายบลไป เห็นปิดหน้าต่างกันพี่น้อง แดดจ้องเห็นตา ตะเวนกำลังสิตกดิน มืดบ่บัดนี้ มืดบ่พี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกดินแหมน่ะยังส่องเข้ามาอยู่ เปิดไอ้ปิดม่านแล้วยังส่องเข้ามาอยู่ปิดใบเดียวหันม่านเดียว เฮ็ดหยังบัดนี้ เก็บกระเป๋าพี่น้อง เก็บกระเป๋าแล้วเดินทางพรุ่งนี้เช้าพี่น้อง เดินทางพรุ่งนี้เช้าเข้ากรุงเทพเข้ากทม เอาอันนี้ไปฝากพ่อใหญ่น้ำเด้ ผ้า ไปฝากแล้วสองชุด เพิ่นจองเพิ่นชอบสีน้ำเงินเพิ่นเลือกเอาเองเลือกสีน้ำเงิน หยังล่ะ อัน สิเตรียมของ เตรียมของเตรียมหยังแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะออกเดินทาง รถมาจาก อุบลนะคะรถมาจากอุบลมาฮอดปะท้ายนี่ประมาณ 3 โมงครึ่งเกือบ 4 โมงเช้า แล้วก็เฮาก็นั่งต่อเดียวลงหมอชิตเลยพี่น้องแล้วก็ คิดว่านั่งแท็กซี่นะจะนั่งแท็กซี่เพราะว่าบางคนก็แนะนำมาว่า ให้ไป GPS รถไฟ GPS บางคนก็ให้ไป รถหยังก่อน รถเมล์ประจำทาง บัดนี้ยายบนว่าบ่สะดวกเพราะว่ายายบนเทิงกระเป๋าลากกระเป๋าหยังเฮาบ่ได้มีแค่กระเป๋าอันเป้ใบเดียวเนาะกระเป๋าสะพายใบเดียวมันบ่แม่นอันนี้เทิงกระเป๋าลากนำ บัดนี้ก็เลยว่าพ่อใหญ่เราก็ว่าให้นั่งแท็กซี่เลย ให้นั่งแท็กซี่มาเพื่อความสะดวกแล้วว่า พักโรงแรมเดียวกันพี่น้องพักโรงแรมเดียวกันกับพ่อใหญ่สุโกศลแต่ว่า พักคนละห้อง พักคนละห้องเพราะว่าพ่อใหญ่เนี่ยจะฮอดโรงแรมก่อนยายบนเครื่องลงบ่าย 2 โมงรถแท็กซี่กับของโรงแรมกลับไปรับมาโรงแรมแล้วก็มาสวอกนะคะตรวจแล้วเรียบร้อยเข้าห้องแล้วบัดนี้ก็ พุ่นละ ผลออกอีหยังออกว่าบ่ติดบ่หยังเขายังปล่อยให้ออกมานอกห้องนอกหยังหรือบ่เขาก็ อาหารการกินหยังเขาก็ให้กินในห้องเลยบัดนี้จังยายบนนี่คือ ไปยามมื้อแลง ไปยามแลงบัดนี้ก็ จะไปนอนคนละห้องกับพ่อใหญ่นอนคนละห้องเช้ามาเฮาก็จังค่อยสิมาเช็คเอาท์นำกันแล้วก็เดินทางต่อลงหัวหินพี่น้องไปที่ หัวหินอินเลิฟ นะคะไปประจวบต่อ ฮั่นล่ะพี่น้องก็เลยเหมือนนี้วันนี้ก็เลยเคลียร์ธุระของตัวเองเคลียร์ธุระแบบใดวะติ ไป ใส่ สินเชื่อหน้า เนาะแล้วก็ไป จ่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปอุ้ยหลายๆอย่างพี่น้องซื้อของใส่กระจุกกระจิก นู่นนี่นั่นจักอันยังเป็นอันยังไปเบิดมือหัวกะโง่ขึ้นมาบ้าน ก็เลยได้คุยกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่กะเตรียมมื้อนี้เอาแมว เอากระต่ายใส่กรงใส่รถขนไปไว้บ้านสัตว์บ้านรับเลี้ยงสัตว์ <laughs> พี่น้อง10 มื้อ 10 มื้อแล้วจ้างเขาเลี้ยง 8,000 บาท เมื่อกี้นะคะร้านไหมอยู่ ไอ้นี่ล่ะที่เขาส่งมาให้นะพี่น้องที่เขาส่ง ไหมมาให้เฮ็ด ผ้าพันคอเนี่ย แล้วก็มีหลายคนที่สนใจเด้พี่น้องแต่ว่ายายบลคือบ่สะดวกคือบ่สะดวกกันจะรีวิวบุ มีคนสนใจเด้พี่น้องสนใจผ้าเนี่ยเพราะว่าช่วงปีใหม่ หลายคนก็ลงมาบ้านเนาะหลายคนก็กลับเข้ามาในประเทศแล้วก็จะกลับออกไปสิก็อยากได้ไปนำจังซี่นะพี่น้องบางคนก็แฟนอยู่ต่างประเทศจะซื้อแล้วก็จะส่งไปต่างประเทศจังซี่นะพี่น้องอันนี้เป็นสีอันเป็นสีน้ำตาลนี่นี่งามงาม สีน้ำตาลใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย นะคะผู้ที่สูงอายุแน่นิดน้อยเป็นของขวัญของฝาก ได้สบายสบายเลยสวยงามมากเลยพี่น้อง หลายสียายบลได้มาเที่ยวนี้หลายสีแล้ววันนี้สีเทานะคะสีเทาที่มันขาดอ่ะ เนี่ยร้านไหมโทรมาเนี่ยยายบลก็เลยเดี๋ยวจะออเดอร์ไว้นะคะจะสั่งไว้เดี๋ยวลงมาจากไปหาพ่อใหญ่กลับลงมาจะมาลุยเห็ดแล้วผู้ใดอยากได้เอาไปฝากพี่ฝากน้องทางต่างประเทศจะกระจ้างวากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ให้ทำธุระส่วนตัว นู่นนี่นั่นซะก่อน <laughs> กลับลงมาเดี๋ยวจะมาลุยอีกคือเก่าแล้วพี่น้องมาลุยอีกคือเก่า มื้อนี้ไปสาหัวสาผมมา ไปทำความสะอาดสะสางร่างกาย
พี่บุ๋ม บ่อยู่ติ
ไปทำเล็บทำอะไรฮะ
พี่บุ๋มบ่อยู่ติ
เขาเอาไอ้ก๋วยจั๊บไปให้ผู้ใดบุ ใช่ล่ะ
อยู่ไส
ไอ้
นี่ติ
ซื้ออันพิซซ่ามา ให้กล่องหนึ่งจงไว้ให้อยู่เขาเอาไว้ใส่บุ
เอา อย่าบอกนะ
เดี๋ยวยังค่อยกิน
อยู่ว่าข้างหลังตู้เย็นแน่นอนเลยอ่ะ
เอาอัน ชุดไอ้ ว่ายน้ำ เอาชุดว่ายน้ำมาแพ็ค ชุดนี้ที่ไปเล่นอยู่พาราไดซ์กับน้องบัว ชุดนี้พี่น้อง ชุดนี้ยังไม่ได้ใส่เลยใหม่เอี่ยมแกะกล่อง ชุดนี้ยังใหม่เอี่ยมแกะกล่องก็เป็นสีชมพูนะ สีชมพูขาวแดง อันนี้จะเป็นสีแดง แดงส้ม แดงส้มแดงเหลืองเนาะแต่ว่าเขาถ่ายอยู่ในกล่องมันนั่นสามชุดสี่ชุดจุดดอกก็จะเลือกเอาไป พ่อใหญ่ก็ตื่นเต้นพี่น้องมื้อนี้เตรียมการเนาะเพิ่น มื้อวานนี่เพิ่นไป swab เพิ่นไป swab มื้อนี้ผลออกแล้วเพิ่นก็จะ เตรียม เดินทางขึ้นเครื่องมื้ออื่น มื้ออื่นจักโมงล่ะเราบอกอยู่เออยายบลก็ลืมเพราะว่าก็จะมาฮอดประเทศไทยเฮาบ่ายฮอดประเทศไทยเฮาบ่าย2 โมงลงเครื่องบ่าย2 โมง บัดนี้ก็ยายบลก็ ไปก็สิไปฮอดข้าวแลงแม่นบ่ไปฮอดข้าวแลงก็สินั่งแท็กซี่ไปโรงแรมเลยโรงแรม สุโกศลเลยพี่น้อง ก็สิบ่ยากดอกติคิดว่า ก็สิบ่ยากปานใดดอกติบ่มีอุปสรรคหยังที่แรกว่าจะไปนอนอยู่กับพี่ชุติมาบัดนี้มาเช็คเบิ่งโรงแรมแล้วไม่ใช่มันอยู่คนละ ทางมันอยู่คนละที่มันต้องย้อนกลับขึ้นมา มันต้องย้อนกลับขึ้นมาอีกนะพี่น้องก็เลยว่าเอาที่สะดวกก็คือเฮาไปฮอด หมอชิตแล้วเฮาก็นั่งแท็กซี่ไปเลย เหมาแท็กซี่ไปเลยสิจักบาทก็อย่ามันเพราะว่าพ่อใหญ่เขาจ่ายเขา support เราไม่ต้องออกอะไรช่างมัน เพราะว่าเอาที่สบายเอาที่สบายเอาที่สะดวกเอาสะดวกก็สะดวกแล้วสิไปขึ้นรถ GPS ลากกระเป๋าคือลากกระเป๋าลงยายบลโอ้ยบ่ทันกินดอกพี่น้อง บ่ทันกินย่านตกรถอยู่ เอาเป็นว่าตามที่ สะดวกเฮาหั่นล่ะนั่งแมนแท็กซี่ล่ะเบิดจักบาทก็อย่ามันเถอะก็สิบ่หลายบาทดอกติเนาะ แล้วมื้ออื่นก็เดินทางเลยพี่น้องอาจจะ สิได้เฮ็ดคลิปหรือบ่ได้เฮ็ดคลิปก็บ่รู้แต่มื้อนี้ก็ยากคือฮอดเด้นี่คือฮอดก็เลยมารายงานมาเว้าสู่กันฟังซื่อๆเอาสำหรับผู้ใดสิสั่ง ปลาร้าเด้อสั่งปลาร้าก็ยังนะคะยายบลเฮ็ดตุนไว้แล้ว เหลือพริกปลาทู เหลือพริกปลาทู อยู่กิโลหนึ่งหรือ2 กิโลนี่แหละแล้วก็พริกแมงดาอยู่ประมาณ โลครึ่งหรือ2 โลมันจะเฮ็ดแบบยายบลเฮ็ดเป็นแพ็คอะพี่น้องเฮ็ดเป็นแพ็คไว้แพ็คละครึ่งโลครึ่งโลแล้วก็มีเป็นกระปุกนะคะมีแบบกระปุกกระปุกละ50 บาท ถ้าผู้ใดสิสั่งกะ สั่งมากับยายบลได้เดี๋ยวยายบลส่งที่อยู่ส่งหยังมาให้ลูกลูกสาวเอาออกไปส่งให้นะคะก็บ่ยากนะในการสั่งในการออเดอร์บ่ยากนะคะบ่ว่าจะเป็นผ้าพันคอหรือเป็นหยังก็สั่งเนาะอยากสั่งอยากหยังกะเดี๋ยวยายบลจัดการให้ลูกถ่าย รูปหรือว่าเป็นผู้ส่งผู้หยังให้ก็ได้จังซี่นะพี่น้องบ่มีปัญหาอิหยังสั่งจองเขามาได้ช่วงปีใหม่ยายบลบ่อยู่แต่ลูกๆหลานๆอยู่เขาก็เฮาก็สอนไว้เรียบร้อยแล้วล่ะว่าเฮ็ดจังไดส่งจังไดแบบใดนะคะพี่น้องก็คือสิบ่ยากเนาะอันผู้ใดต้องการคันมาแล้วอยากกลับไปอยากเอาไปอยู่ไปกินก็สั่งได้นะคะแบบแต่ว่าเว้าเรื่องว่านะพริกปลาทูขั่วแห้งพริกแมงดาขั่วแห้งนี่ อยากบอกว่าเร็วๆในเด้อพี่น้องเกิดว่าเพราะว่าอยู่บ้านนี่เขาเจ้าก็มาซื้อคือกันนะคะเพิ่นก็มาซื้อไปคลุกข้าวกินคือกัน เพราะว่าช่วงนี้ผักหลาย ลวกผักแล้วก็เอาพริกปลาทูไปคลุกกินกับผักลวกนะพี่น้องบ้านเฮาก็กินคือกันกินแบบนั้นอันนี้ผู้ใดต้องการจะรีบหน่อยรีบด่วนหน่อยก็แล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวมันเบิด เดี๋ยวมันเบิดมันสิบ่ได้เฮ็ดง่ายกลับขึ้นมาบ่ได้จังสิได้เฮ็ด ของน้องย่านะคะของน้องนัตติยาเด้อมื้ออื่นเด้อเขาสิเอาไปส่งให้มื้อนี้ไปบ่ทันไปสนี ออกไปสายไปสนีไปก่อนออกไป ส่งโยมเพิ่มเมืองย่างลูกสาวไปเลยบ่ทัน บ่ทันไปสนีเขาปิดก่อนเขาขนไปไปสนีใหญ่อำเภอชุมพวงก่อนก็เลยบ่ได้ส่ง ก็เลยบ่ได้ส่งก็เลยเอากลับขึ้นมา มื้ออื่นจังสิเอาไปส่งใหม่ นะของคุณครู นัตติยานะคะ นันทิยานันทิยาประมาณนั้นล่ะยายผมก็ลืมซื้อแล้วแล้วก็เป็น FC เป็นลูกค้าประจำมาละพี่น้อง ตามนั่นล่ะเนาะเอามาเว้ามากล่าวสู่กันฟังพรุ่งนี้ก็จะเดินทางจังไรเดี๋ยวยายบนอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ